วันนี้เราจะมาทำ ชาเลนจ์กินอาหารตามราคาที่สุ่มได้ วงล้อนี้มีตั้งแต่ ห้า บาทไปถึง สองร้อยได้เท่าไหร่อยากกินอะไรก็กินเลยดูเหมือนจะง่ายแต่วงล้อนี้น่ากลัวกว่าที่คิดทำไมเราสุ่มไม่ได้
สุ่ม ฟัง
สองร้อย สักที สุ่มแต่ละทีได้กินแต่ ห้า บาท สิบบาท
บาทห้าบาทซูชิห้าบาท
วันนี้เราจะได้กินอะไรดีๆกับเขาบ้างไหม ไปลุ้นกันเลย
ได้กินสองร้อยบาทสอง ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกินอาหารตามราคาที่ได้ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า บาทไปจนถึง สองร้อย
นึกว่าห้าหมื่น
แป๊บนึงนะ อาหารที่ไหนมีขายเหรอห้าหมื่นถ้ามีเดี๋ยวช่องเราก็จะกินถูกอยู่อย่างนี้แหละ
เม
พี่ฟุกทำวงล้อสุ่มมาให้เราแล้ว โอเคเนาะ
ถูกต้อง
โอเค ราคาแรกที่เราจะได้ไปกินคือ สุ่มได้ไหนก็คือกินได้เลยตามราคานั้น
ยี่สิบ
เออ ก็เหมาะกับเราเนาะ เหมาะมากเลย
ถูกต้อง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหา ยี่สิบ บาทนะคะ ไปดูว่าเราจะได้กินอะไร อันนี้เราจะมาหาในห้างเลย รอดูว่า ยี่สิบ บาทเราจะตามหาอะไรกินได้ ยี่สิบ เราได้แล้วค่ะทุกคน Dairy Queen โอ้ยง่าย ง่ายมากๆ ยี่สิบ บาท
ไม่ง่าย
ทำไมอ่ะนี่ไง
ได้ไม่ถ้าเลือกร้านนี้แล้วร้านหน้าไม่ได้แล้วนะ
ห้ามร้านซ้ำด้วยเหรอ
สมมติว่าเธอได้ยี่สิบบาทแล้วไม่ใช่พวกจะเดินวนมาเดลี่ควีนอีกนะ
นี่ ยี่สิบ บาท เอาอันนี้เลย ยี่สิบ เดี๋ยวสั่งก่อน ได้แล้วค่ะทุกคน ยี่สิบ บาทโอ้ย เปิดประเดิมด้วยขนมหวานเลยเหรอ
ใช่
อร่อย ถ้าสามสิบบาทก็ได้เนาะ
สามชั้น
สามพันห้าสิบบาทก็ได้เนาะ
สามชั้นไม่ใช่ไอติม
หมู
ไม่
อะไร
แจ่มใส อีกไม่นานหรอกเชื่อเถอะ
สุ่มต่อเลยปะ
ได้เลยค่ะ
ต่อไปเราจะได้กินราคาเท่าไหร่
ฉันบอกเธอแล้ว
แล้วในห้างมันจะตามหาห้าบาทได้ยังไงอะเราต้องหาห้าบาทให้กินได้คุ้มที่สุดและอิ่มที่สุดไป
น้ำแข็งหลอด
ไม่มีขายในห้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปเดินตามหานะคะห้าบาท เราจะได้กินอะไรต่อไปไป ทุกคนคิดว่าการตามหาของกินในห้าห้าบาทมันยากใช่ปะเราทำได้ <laughs> ทุกคน เราได้กินซูชิห้าบาท หยิบได้เลยปะคะ
หนูไม่ต้องใส่กล่องหรอกลูกหนูหยิบแล้วหนูก็เอาใส่ปาก
แต่ได้กิน
เปลืองทรัพยากร
หนึ่งชิ้นหรอ
อืม
แต่มันมีห้าบาทสองอันนะ
ห้าบาทบวกห้าบาทก็เป็นสิบบาท
แต่อันมันอันละห้าบาทไง
ไม่เกี่ยว
นี่ห้าบาท นี่ค่ะห้าบาท ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเราได้มาแล้วซูชิห้าบาท เห็นว่าห้าบาทก็หาอะไรกินได้ในห้างใส่วาซาบิได้ด้วย นี่ห้าบาทหน้าปูอัดนะคะ ราดด้วยมายองเนสแล้วก็อะไรนะโชยุ อืมอืมอร่อยอยากกินอีกอ่ะ
ต้องไปร้าน
อยากกินอีกก็สุ่มอีก
ใช่
โอเค สุ่มต่อค่ะรอบต่อไปเราจะได้กินกี่บาท
บอกแล้ว
ห้าบาทเหมือนเดิม
ถูกต้อง
ร้านเดิมไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
เฮ้ย
ไปหาห้าบาทร้านต่อไปกินกันดีกว่าค่ะ
ห้าบาทใช่ปะหายากหรอ
อืม
ร้านนี้เราว่ามีดูสิคุณพี่มีเยอะมากเลยพี่มีอะไรห้าบาทไหมคะ มีนี่เลยค่ะ มันไม่ยากหนูขอซื้อชิ้นเดียวได้ใช่ไหมขอบคุณค่ะคุณพี่น่ารักมากเลยมัชเมลโล่ห้าบาทค่ะทุกคน วันนี้จะได้ใช้แต่เหรียญหรออันนี้ค่ะ
อย่าพูดสิ
ขอบคุณ อ๋อใช่ นี่เอาไป
เอ้า
นี่ค่ะมัชเมลโล่ห้าบาทนะคะทุกคนไส้อะไรอ่ะลุ้นลุ้น
เอมเบอรี่
ใช่ รู้ได้ไงอ่ะสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน สุ่มต่อเลยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นะ ร้านต่อไปเราจะได้กินกี่บาทเอ
สี่ม่วง
ย
เห็นปะหาสิบบาทกิน ต้องเปลี่ยนร้านนะจ๊ะ
ไปหาสิบบาทกินกันค่ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โหทุกคน โคตรสิบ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 แต่สิบบาทแบบนี้มันง่ายไปอ่ะทุกคนอยากทำ ชาเลนจ์ สักหน่อยนึงเห็นอะไรนี่ปะห้าบาท
โอ้ยก็ได้กินอย่างละไม้เลยดิ
ใช่ถ้าเราซื้ออันนี้สองไม้เราก็จะได้กินสิบบาทสองไม้ เอาเห็ดเข็มทองทอดค่ะแล้วก็เอานี้เอานี้พี่เขาเพิ่งเอาขึ้นมาเลยค่ะอะไรก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรคะ ไส้กรอกไก่แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะอันละห้าบาทได้แล้วค่ะทุกคนคิดแบบนี้เราก็ได้กินสองอย่างเลยอะดิว้าวห้าบาท อือหือ
เป็นไง
ทุกคนอยากให้ฟังเสียงกรอบ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้อีกห้าบาทรวมกันเป็นสิบบาทไส้กรอกไก่ทอดค่ะ อืมไอ้เพิ่งขึ้นมาร้อนๆเลยค่ะทุกคนเห็นความปะ
ไม่เห็น เห็นแล้ว
ไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้ว
แต่เราเห็นไหม โอ้
เราต่อไปจะได้กิน
หยุดลองดูสิว่าถ้าดวงเราโดยที่ไม่มีใครมาพูดกรอกหูให้ฟังดวงเราจะเป็นยังไง ต่อไปเราจะได้กินสองร้อยบาทโอ้ยหนึ่งร้อยแล้ว ทุกคนโอ้ยหนึ่งร้อยบาทตัวเลือกเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหนึ่งร้อยบาทเราจะได้กินอะไรนะคะ แปดสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบร้อยสิบยากแหละ
เห็นปะล่ะ
เพราะว่าถ้าเราได้หนึ่งร้อยอ่ะถ้าเราซื้อแปดสิบห้ามันขาดทุนซื้อได้แค่ร้านเดียวแล้วอันนี้ร้อยสิบไม่ได้หรอข้างหลัง
ไม่ได้
คือหนึ่งร้อยต่ำกว่าหนึ่งร้อยก็ได้แต่ว่าก็เลือกเองว่าจะยอมขาดทุนไหม
ได้
ใครจะไปยอมเดินดูค่ะ
A few inches later.
ได้สิ่งที่อยากกินแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ขาดทุนด้วยคุ้มค่าด้วยเอาเบอร์หนึ่งอะค่ะเก้าสิบเก้าบาท
โห
เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้กินอะไร ได้แล้วค่ะทุกคนที่เราได้มาก็คือชาดา นี่ค่ะข้าว shortcake Angus นะคะเป็นข้าวหน้าเนื้อทุกคนเก้าสิบเก้าบาท นี่ค่ะก็คือใส่เข้าไปเป็นซอสเนื้อนะคะขอดมหน่อย
พอแล้ว
หรอเดี๋ยวมันเค็มใช่ไหม เดี๋ยวเรามากินข้าวหน้าเนื้อกันดีกว่าเก้าสิบเก้าบาทนี้ ทุกคนเนื้อหอมมากแล้วมันก็นุ่มพอดีมากๆเลยอะแล้วก็รสชาติพอดีสุดๆอุ้ยสมกับที่ตามหาอยู่สิบห้านาที เดี๋ยวเราจะไปกินก่อนนะคะสิ่งที่เราเลือกมาแล้วก็สุ่มราคาร้านต่อไปกันหยุดพูดเลยนะคะไม่ต้องพูดเรื่องราคาให้มันเป็นวาสนาของข้าเองก็วาสนาผู้ใดเนาะได้ละ ห้าสิบบาทเหรอโอ้ยก็ยังได้นะห้าสิบบาทก็ดีกว่าห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวเราไปตามหาของกินห้าสิบบาทกันดีกว่าค่ะทุกคนพอเราเจอแล้วห้าสิบบาทแบบที่
อะไร
อันนี้สี่สิบเก้าบาทเหรอคะ
นี่
ค่ะค่ะครับ เนี่ยสี่สิบเก้าบาทฟรีท็อปปิ้งหนึ่งอย่างด้วยเหรอคะโอ้ว้าวโอ้ my god สั่งแล้วค่ะทุกคนสี่สิบเก้าบาทค่ะทุนหนึ่งบาทก็ยังดีป่ะแต่ได้กินบิงซูบัลเริ่มเลยจ่ายตังค์ค่ะ
A few minutes later.
นี่
แล้วถือขวดอะไรมา
ขวดนมนี่เอามาราดให้ทุกคนดูว้าวโอ้ my god สี่สิบเก้า บาท เราสั่งเป็นฮอกไกโดเมลอนนะคะ
ค่ะ แต่มีช้อนสองอันด้วยนะ
เจ๊กินได้หนึ่งบาทไง
เขาให้ช้อนมาสองโอ้โห
ใช่ เจ๊กินหนึ่งบาทไงเพราะสี่สิบเก้าแล้วก็เนื้อทอดหนึ่งบาทใช่ปะ
งั้นขอกินหนึ่งบาทหน่อยดิ
อ่ะอ่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาท
ไม่ไม่
โอ้ย โอ้ย เอาไปเท่านั้นแล้วค่ะ บอกแล้วจะตักให้อยากจะตักเองเอาเลยเอาเลยเอานั้นเลย
ฟังไว้
เฮ้ยทำไม
เอาไปตับปักไว้
อ๋อ ระหว่างที่เรานั่งกินอยู่แล้วก็กดสุ่มเลยปุ๊บอุ้ยแต่เราจะนั่งกินแบบสบายใจ
สองร้อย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 สอง
กี่บาทกี่บาท
คือสองร้อยกี่โมง
ขาดเลขศูนย์ไปแค่หนึ่งตัวเท่านั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาของกินยี่สิบบาทนะคะ จะกินอันนี้ให้หมดก่อน อุ้ยจะหมดวันไหนเนี่ย อิ่มแย่เลยอ่ะ กินอยู่คนเดียว
จ้าจ้ะ
ได้ของยี่สิบบาทแล้วค่ะทุกคน อยากกินอ่ะ ถ้าสมมติถ้าเราไม่ตื่นเช้าเราก็จะไม่ได้กินสิ่งนี้ นี่น้ำเต้าหู้เปล่าสิบเก้าบาท นี่ได้เป็นถ้วยตามนี้เลย ได้แล้วค่ะทุกคนน้ำเต้าหู้อุ้ยวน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 คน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 อุ้ยทุกคนถ้าเราไม่ตื่นเช้าเราก็หาน้ำเต้าหู้กินแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาที่ห้างเนี่ย พี่เขาน่าจะให้หลอด อ๋อเขามีช้อนมากินกับน้ำเต้าหู้ใส่เครื่องใช่ปะ
ใช่แต่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อเครื่อง
แต่เราน่าจะมีตังค์ซื้อร้านต่อไปแล้วล่ะ เราคิดว่าสองร้อยต้องมา ทุกคนว่าไง
ก็รอดูว่าวันนี้จะได้กินสองร้อยไหมหรืออาจจะไม่ได้กินเลย
และร้านต่อไปเราจะได้กินในราคาสักทีเหอะ
ห้าสิบ
อุ้ยดีใจด้วยนะทุกคน จากเมื่อกี้หนึ่งร้อยบาทได้ว่าล้านกว่าล้าน อันนี้สองร้อยบาทน่าจะสองร้อยล้านกว่าล้าน อะไรอะพูดอะไร
จ้ะ
สองร้อยบาทในห้าง กินอะไรดีนะ ยากนะเนี่ยยากกว่าของถูกอีกจะบอกให้เพราะว่ามันเลือกเยอะมากๆเลย
ใช่
เพราะเราจ่ายตังค์มันต้องคุ้ม มันต้องอร่อย มันต้องยิ่งใหญ่ไป
มันต้องร้อยเก้าเก้าอย่างน้อยฮะ
ใบค่ะต้องสองร้อยเลยค่ะ เราจะไม่ยอมขาดทุน ไปเดี๋ยวไปตามหาของกินสองร้อยบาทกัน สองร้อยบาทที่เราเลือกมาก็คือตอนนี้เราอยู่ในร้านซูชิค่ะทุกคน และเราสั่งเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเป็นการสั่งที่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวทุกคนรอดูเลยว่าทั้งหมดที่เราสั่งมาสองร้อยบาทจริงเหรอ สองร้อยบาทมาแล้วค่ะทุกคนไม่ใช่แค่นี้หรอกทาดา
โอ้โห
เราเริ่มกินจากอย่างแรกก่อนเลยค่ะ นี่คือซูชิหอยเป๋าฮื้อเป็นไง
ไม่รู้
เอาทำไมไม่รู้อะ
เอาก็เธอถามว่าหอยเป๋าฮื้อก็ไม่รู้
แล้วใช่หอยเป๋าฮื้อ
ก็ไม่รู้ไง
ทั้งหมดเนี่ยไม่เกินสองร้อย นี่ซูชิหอยเป๋าฮื้อเลยนะ อ๋อ หอยเด้งดึงมากเลยทุกคน อันนี้กุ้งเทมปุระ sour cream ค่ะโหจะกินยังไงให้หมดอ่ะ
สองร้อยกินคนเดียวก็เวอร์แล้ว
ทั้งหมดเนี่ยสองร้อย
อืม
คำเมื่อกี้ที่กินอ่ะสิบห้าบาท
อ่ะดีๆแล้วยายพวกนี้ล่ะ
คำนี้ยี่สิบ ไม่บอก นี่ รวมกุ้งโคตรเอบิจานนี้ห้าสิบห้าบาทสุดสุดและจานนี้เป็นเนื้อกิวคัตสึทอดนี่
กุ้ง
เดาซิว่าเท่าไหร่เดาซิถ้าร้อยแปดสิบทั้งหมดนี้ก็เกินดิ
ร้อยแปดสิบ
หกสิบเก้าบาท
หรอคิดว่าสักร้อยยี่สิบ
ใช่ หรอ
อืม
อืม อร่อยหอมมาก ตบท้ายด้วยของหวานค่ะนี่น้องคือฮอกไกโดครีมชีสคาตาลาน่าเดาเท่าไหร่
แปดสิบ
สามสิบเก้าบาท ทั้งหมดนี่จะให้ดูราคาอยู่ตรงนี้เห็นไหม ห
เห็นแล้ว
นึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทมีห้าอย่างที่เราสั่งมากินดีกว่าทุกคนฮอกไกโดครีมชีสโอ้โหแล้วก็เป็นเคลือบน้ำตาลข้างบน
พยาบาลพยาบาล
ทั้งหมดนี่ที่เรากินนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทกินทั้งหมดบนโต๊ะเมื่อกี้นะคะที่เราสั่งมาจ่ายนะคะสองร้อยบาทก็กติกาว่าร้านอะไรร้านเดียวสั่งอ่ะกี่อย่างก็ได้ใช่ปะ
ใช่
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทสองร้อยบาทมีทอนแล้วเราก็ได้กินแต่ของดีพอเลิกสุ่มแล้วได้สองร้อยแล้วเลิกสุ่ม
สาแก่ใจแล้วเหรอ
ใช่สาแก่ใจแล้วเพราะว่ามันได้รางวัลใหญ่มงพิเศษแล้วไงใช่ปะ
อืม
ใช่แล้วเราก็ถ้าดวงหลังจากนี้เราไม่กล้าเสี่ยงแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วอิ่มสุดๆเลยไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายเสี่ยงดวงปะลองสุ่มดูไหมว่าเราจะมีเงินกลับบ้านกี่บาทเอาปะชาดาเงินกลับบ้านของเราวันนี้จะมีกี่บาทหนึ่งร้อยบาทก็ยังดีเออแปลว่าดวงเราเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอาเจ๊ลองสุ่มสิว่าดวงเจ๊จะมีเงินกลับบ้านกี่บาท
อืม หนึ่ง สอง
สองอะไรอะละซ้ำอะ เฮ้ย ห้าสิบบาท
ไม่ได้แย่ก็กลางๆ
ก็ไม่ได้แย่ใช่บ๊ายบาย